การกลับมาอีกครั้งของน้องพันดาวเนโกะและก็เชลลี่ครับ นักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Roller Coaster The Series สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
แหมวันนี้นี่แบบว่าสวยเหมือนเดิมเลยนะทุกคน
ะ
ดูสดใสกันมากๆเลยนะ แม้กระทั่งยามรถติดแบบนี้ นี่
<laughs>
นะครับ วันนี้น้องๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างถามก่อนเลย เพราะว่าพี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับซีรีส์เรื่อง Roller Coaster เหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ หก อี พี แล้วเนาะ แล้วก็
ใช่
อี พี ที่ เจ็ด เนี่ยกำลังจะมาถึงด้วย เป็นยังไงบ้างกระส่งกระแสตอนนี้หูเห็นยอดวิวทะลุทะลวงกันมาก
อืม
ตอนนี้กำลังเข้มข้นเนาะกำลังแบบดราม่าขั้นสุดรุนแรง
อือหือ อื
อืม
กันเลย
ม
แบบได้ไปอ่าน feedback แฟนๆกันบ้างไหมแบบว่าเฮ้ยเขา
โอ้อ่านอ่าน
พิมพ์ภาษาต่างประเทศภาษาไทยอะไรกันมาบ้างเป็นเชิงบวกกันหมดเลยอ่ะ อืม
ใช่
ทุกวันค่ะนั่งอ่าน
นั่งอ่านทุกวัน
เมื่อคืน
ใช่ไหม
เมื่อคืนเขาก็เทรนกันเนาะเป็นหมื่น
ใช
เทรนกันเยอะมาก
ทวิตเลย
ใช่ใช่แล้วก็ติดทงติดเทรนกันด้วยอ่านกันแบบ
ใช่ขอบคุณมาก
อืม
ตาแตกเลย
ๆ <laughs> ใช่ค่ะ
นี่ที่ตาค้ำๆกันนี่ไม่ได้ทำงานหนักนะ เพราะว่าอ่าน
อ่าน
อ่านคอมเมนต์
นั่ง
อ่านคอม
อยู่ค่ะ
อ่าน
เมนต์
ใช่ และที่พิเศษกว่านั้นก็คือ อี พี ที่ ห้า เนี่ยโหยอดวิวแซงมากเลย น่าจะเป็นฉากเด็ดฉากสำคัญกันมาก
อุ๊ย
ใช่ไหม เพราะว่ายอดวิวเนี่ยทะลุเข้าไป
อุ๊ย
สอง ล้านวิวเข้าไปแล้ว
อ่าน
ค่ะ
อืมแสดงว่าในนั้นนี่น่าจะมีอะไรที่แบบว่าคนต้องดูซ้ำขยี้ขยี้ขยี้เยอะๆแน่ๆเลยอ่ะ
อืม ขยี้ ใช่
สีแดงๆหรือเปล่านะคะใช่ไหมคะ
สีแดงๆหรือเปล่านะคะอ่ะอ่ะน่าจะน่าจะใช่นะคะเอ๊ะแล้วก็มีอ่างๆด้วยปะคะเออ
เหมือนเห็นว่ามีอะไรแดงๆเออ
อ่านอ่าน
ใช่เอออ่างๆเอ้ย
อ่ะอ่ะขอโทษขอโทษนะครับ คุยกันเองแล้วพี่จะรู้เรื่องไหมฮะ
อ๋อ
เล่าให้ฟังหน่อยแดงๆเนี่ยอยากรู้จังเลย
อ่า
คืออะไรอะ
โอ้ โห
พูดได้เห รอคะพี่
love scene love
love
เอาแบบ
scene love scene ละ
scene
เอาเป็น love
กัน
love
scene
อ่า
แดง
scene ห้องแดงๆห้อง
ใช่ห้อง
ๆห้อง
เชือดห้อง
แดงๆมีอ
แดง
เชือด
่างๆกับแดง
ๆมีอ่างๆแดงๆอ่ะแน่เนี่ยเหมือนที่แบบว่าถ้ากูพูดไม่ได้เต็มปากก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกคนไปย้อนดูกันได้ ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนี้บอกเลยว่าไปติดตามได้ตั้งแต่
ใช่
อี พี แรกเลย เพราะว่าเข้มข้นดุเดือดการันตีด้วยแบบว่าทั้งแฟนคลับมหาศาลที่เขาถล่มทลายดูกันไปแล้วก็เนี่ยติดเทรนทวงทวิตกันด้วยนะครับมาต้องบอกว่าติด เทรน X ดิเราเป็นคน
ๆอ่า
X X
รุ่นเก่าใช่
อืม
อืมนะครับอ้าวพูดถึงเดินทางผ่านไปตอนนี้ก็ อี พี ที่หก แล้วก็กำลังจะ อี พี ที่เจ็ด เรามีทั้งหมด แปด อี พี เนาะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
ถามตอนนี้แล้วกันถือว่าเลยกลางทางมาหน่อยๆ แต่ละคนชอบฉากไหนที่สุดตั้งแต่ฉายมานะ ยังไม่เอาฉากหลังจากนั้นนะ
ตั้งแต่ฉายมาเน
เอาซีนประทับใจแบบเนี่ยตั้งแต่ผ่านมา
เนชอบซีนที่พี่แอร์เขาได้ปลดปล่อยตัวเองแบบได้ร้องไห้ เพราะปกติเขาจะเป็นคนที่
อ๋อ
keep look แคร์สายตาคนรอบข้างแล้วไม่ว่ายังไงเขาก็จะยิ้มให้กับคนรอบข้างเสมอไม่ว่าเขาจะรู้สึกดีรู้สึกแย่เขาก็จะยิ้มออกมาแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่เขายิ้มไม่ไหวแล้วจริงๆมันคือแบบ
อืม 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 อ๋อ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขาเขาได้แบบไม่ได้เป็นความสุขของเขาอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืมเขาบอกว่าคนที่แบบว่าพยายามที่จะมีความสุขตลอดเวลา เวลาเศร้ามักจะเศร้าที่สุด
โอ
เราก็เลยป้ระทับใจฉากนี้เป็นพิเศษ
เหมือนมันเป็นการที่เป็นครั้งแรกที่พี่แอร์ยอมให้ตัวเองได้เป็นตัวเองอะค่ะ
อ๋อเยี่ยมมากเลยพูดดีมากเลยครับ ยอดเยี่ยม อ้าวคนต่อไปพันดาว
ค่ะ
ถ้าเป็นซีนที่หยิบจากเมื่อคืนละกัน
อืม
เออเป็นซีนที่เพียวกำลังวาดรูปงาน key visual ค่ะ
อืม
ที่โอเคเขาเป็นศิลปินเนาะเขาจะมีงานนิทรรศการ
อืม
แล้วเขาก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะวาดรูปน้องลอฟ
อื
เออเมื่อคืน
ม
อ๋อ
คือมันเป็นซีนที่เราวาดรูปอยู่เฉยๆในห้อง แต่ว่ามันรู้สึกว่าส่วนตัวรู้สึกว่าโคตร impact เลย กับ
อ่า
อืม
กับคนดูอะนะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นบทสรุปนิดนึงว่า เออใจเขาว่าไปที่ใครล่ะ
อื
เออ
เป็นการวาดรูปที่มีความหมาย
ม
ใช่ใช่ใช่
อื ม
ก็เลยชอบที่สุดคนสุดท้ายน้องเชลลี่
ใช่
ของเชอรี่ก็เป็นของเมื่อคืนเหมือนกันค่ะ จะเป็นซีนที่ลอฟมาเคาะประตูพี่เพียว
อืม
แล้วก็แบบขออยู่ตรงนี้เป็นครั้งสุดท้ายเลยก็ได้
อืม
พอเขารู้ว่าแบบพี่สะเออพี่แรมค่ะพี่ชายกับพี่แอร์เขาหย่ากันแล้ว แล้วพี่แรมก็ได้แต่พูดว่าคนที่เขาคบมาสามปีอะกับคนที่เขาเจอแค่ไม่กี่เดือนอะลองคิด
อืม
อืม
ว่าเพียวเขาจะเลือกใคร
คนที่เขารอมาสามปี
เจ็บเจ็บ
เอาคนที่เขารอมาสามปีอะไรแบบเนี้ยใช
จะเลือกใค่รคะ
ตัวลอฟก็เลยแบบขอแค่ไปกอดพี่เพียวเป็นครั้งสุดท้ายเลยก็ได้
กอดแค่กอดเหรอ
แค่กอดเหรอพี่ขออีกทีนะพี่พี่พี่
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
คือตั้งใจไปกอด
ได้ยินยังไงนะคะ
เป็นของลอฟนะ
แต่ว่า <laughs> แต่เป็นของรอบนะ
เป็นของลอฟนะ
ก็คือ เป็นของรอบนะ
เกิน
พี่ไม่แน่ใจเลยว่าแค่กอดหรือเปล่าจากที่ดูมา
ใช่ ก็คือแค่รู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าในวันพรุ่งนี้เขาจะอยู่กับเราอยู่ไหม
อืม
ก็เลย
อืม
ก็เลยก็เลยมา
ก็เลย
เป็นของลอมนะ
เป็นของลอฟเลยนะคืนนี้
นะ ใช่เป็นของลอฟนะ
<laughs> ก็เลยมาหาเขาค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเอออยากอยู่กับเขาเป็นครั้งสุดท้ายเลยเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงขอแค่ได้มาอยู่กับเขาก็พอ
อ่าก็เลยกลายเป็นเรื่องบุ่นๆที่เออเราทำน่าทำไอ้นี่กันนะแบบว่า
ใช่ค่ะ
reaction recap อะไรแบบเนี้ยดูแบบว่าเถียงกันสนุกพูดกันสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยเออเออน่าสนใจมากครับใครที่แบบว่ามีฉากประทับใจอะไรก็ลองไปคอมเมนต์ในแบบว่าช่องทางของพวกเราดูเนาะจะได้แบบว่าเผื่อในอนาคตซีซั่นสองซีซั่นสามก็จะได้ปรับปรุงกันไป
อ๋อ อืม
อืม
มาพูดกันถึง part นี้ดีกว่ากับ part เพลงซึ่งปกติเนี่ยซีรีส์ทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเอาศิลปินมาร้องเพลงประกอบกันซึ่งพวกเราเนี่ยก็คือความสามารถเยอะไงใช่ไหมก็เลยแบบว่าร้องเพลงประกอบกันเองด้วยแล้วก็ทยอยปล่อยกันมาตอนนี้ครบทั้งสามคนแล้ว
ใช่
นะไม่ว่าจะเป็นของน้องอ่าเนโก้ใช่ไหมแล้วคนที่สองก็คือของเชอรี่รวมถึงพันดาวเป็นคนสุดท้าย
เชลลี่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งปล่อยเมื่อ
เมื่อเช้า
เช้านี้เอง
เมื่อเช้านี้เลยสดๆ
อืม
ก่อนที่จะไปเจาะกันแต่ละเพลงเนี่ยอยากรู้จริงๆว่าแต่ละคนนี่มีแบบว่าเป็นมีความสามารถในการร้องเพลงมาก่อนไหมทำพงทำเพลงอะไรอย่างนี้อยากรู้
ร้อนๆแค่
ลองเล่นๆเนาะ
แค่ร้องเล่นนะแค่ชอบร้องใช่ค่ะแต่
ลองเล่น
อ๋อ
ไม่เคยแบบร้องจริงจัง
อันนี้อันนี้เล่าให้ฟังหรือขิงเพราะว่าเพลงเนี่ยเพราะมากเลยที่ฟังอยู่ในรถนะตอนขับรถมาเนี่ย
ๆอาจจะชอบเป็นความชอบ
อาจจะชอบเป็นความชอบค่ะที่แบบ
เออ
อืม
อืมแต่ก็ไม่เคยไม่เคยร้องให้ใครฟังเลยไม่รู้ว่าตัวเองร้อง
ใช
ร้องเป็นยัง่ไงใช่ก็เลยร้อง
พี่ไม่เชื่อเลยจริงๆจากแบบว่าทั้งสามซิงเกิลที่ฟังไปเนี่ยพี่ไม่เชื่อจริงๆเราถ่อมตัวหรือเปล่า
จริงๆอุ้ยก็ อ่ะแต่ก็ขอบคุณนะคะ
เออดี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 อ่ะไล่กันไปทีละคนนะเรียงจากคนปล่อยคนแรกคนปล่อยคนแรกเนี่ยโกะแบบว่านำทัพมาเลยกับเพลงที่ชื่อว่า
ได้แค่คิดถึงค่ะ In the Wedding
เอ้คอนเซ็ปต์ของอย่างนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็ตรงตัวเลยค่ะ ก็คือตัวของพี่แอร์เขามีความจำเป็นบางอย่างที่จะต้องช่วยเหลือครอบครัวโดยการแต่งงานเขาเลยจำเป็นต้องเลิกกับเพียวไปทั้งที่เขายังรักอยู่มาก
อืม อืม
และเขาก็ยังรักอยู่ต่อ สิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดก็คือได้แค่คิดถึงค่ะ
อ๋
อืม
อืมเศร้าอ่ะ
อ
เออ
ตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองร้องเพลงเศร้า
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
แต่พอมันอยู่ในซีรีส์เท่านั้นแหละพี่
เศร้า
มัน
เศร้า
เลย
มัน
เศร้า
เลย
เศร้ามันเศร้าขนาดพี่แบบไม่ได้ฟังเวอร์ชั่นที่อยู่ในซีรีส์พร้อมภาพนะพี่
เลย
ค่ะ
ฟังที่เห็นแผ่นหลังเราสองคนน่ะแล้วก็นั่งมองหน้า
โอ้โห
เห็นแผ่นหลังเรา
กันเออแล้วก็แบบแค่นั้นเนี่ยก็แบบว่าเศร้าแล้วนะเออถือว่าถ่ายทอดออกมาได้ยอดเยี่ยมมาก
อืม
ขอบคุณค่ะ
ๆเป็นยังไงบ้างกับการแบบว่าได้ร้องเพลงประกอบละครซึ่งต้องถ่ายทอดความเศร้าแล้วมันต้องเหมาะสมมากกับการที่เอาไปอยู่ในซีนนั้นๆแล้วมันช่วยสร้างพลังสร้าง Impact อะไรบางอย่างให้กับฉากอะ รู้สึกว่ามันท้าทายอย่างไรบ้าง
จริงๆ ค่อนข้างท้าทายที่ว่ามีบางคนก็รอเพลงนี้มาเป็นสิบปีเหมือนกันกว่าจะมีซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ด้วยความที่พอมันเป็นประกอบ
อืม อืม
ซีรีส์เนาะ
ครับ
มันก็ต้องมีความตัวละครนั้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องเวลาเรา
อืม
บิวการร้องเพลงด้วย
อืม อืม
ต้องมีภาพบางภาพที่โผล่เข้ามาเวลาเราร้องด้วย แต่ก็ต้องให้เครดิตคนเขียนเพลง คนทำเพลงทีมทำเพลงค่ะว่า
เก่ง
โหเก่งมากๆในการที่ดึงตัวละครแบบ
เก่งมาก
character ออกมาได้ชัดมากค่ะ
ชัดมาก
อื
ใช่
มเยี่ยมเยี่ยมแต่ว่าแบบนี้เนี่ยพี่ว่ามีเกมนิดนึงแล้วกัน
อ่า
เดี๋ยวไหนๆทุกคนมีเพลงกันแล้วใช่ป่ะเราผัดกันคอมเมนต์ไหม
โ
อย่างเพลงเราใช่ไหม
โอ้โห
ห
แค่คิดถึงให้อีกสองคนคอมเมนต์ว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่ฟังแล้ว
ได้แค่คิดถึง
หนึ่งเลยอ่ะอ่ะเธอเธอก่อน
จะ จะบอกว่าตอนช่วงที่มี demo
อืม
ฟังวนบ่อยมากเพราะว่า
อืม
เพราะว่าด้วยความเป็น พี แอ อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเศร้า
อืม
อืม
แล้วเนื้อเพลงอ่ะคือคือฟังครั้งแรกอย่างที่พี่เนยบอกพี่เนยคิดว่าไม่เศร้าใช่ปะ
ใช่
แต่พอเราตั้งตั้งใจฟังอะไรเงี้ยแล้วเราก็นึกตามไปด้วยอ่ะเออเศร้าจริงๆแล้วมันก็หม่นอ่ะฟังตอนขับรถตอนกลับบ้านอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
เศร้า
เออ
ฉันนี่รู้สึกว่า
อืม
หนึ่งด้วยเพลงด้วยเนื้อเพลงเนาะมัน relate กับพี่แอร์อันหนึ่งมันเศร้าอยู่แล้วเสียงพี่อะที่พอร้องออกมาแล้วมันดูแบบคิดถึงแบบคิดถึงคนคนหนึ่งจริงๆที่แบบ
อืม
เออทำได้ได้แต่ได้แค่คิดถึงอะจริงๆแล้วพอวินาทีแรกที่เพลงมัน
อืมอืม
pop up เข้ามาในซีรีส์ซีนแรกอะ
เออ
คือมันแบบโอ้โห
เจ็บปวด
คือ
ภาพในวันนั้นขึ้นมาปุ๊บหนูแบบน้ำตาคลอเลยอะแบบ
คือตอนแรก
อืม
จริงเศร้าจริง
ตอนแรกว่าเศร้าแล้วนะแต่พออยู่ในซีรีส์ปุ๊บ
โอ้โหเศร้าหนักกว่า
อืม
ดีฟลงไปเลย
เดิม ดีฟเลย
คือเข้าใจเข้าใจพี่แอร์มากขึ้นอะ
สุดยอด ดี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 
อืม
งั้นตาเราบ้างดีกว่าเชลลี่เพลงที่สอง
ครับ
เชลลี่เหรอ
เปิดมาด้วยแบบ tempo แบบว่าแบบ chic chic ฉืบฉืบฉืบจากเศร้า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 ปุ๊บน้ำตาไหลกลับขึ้นไปเลย
น่ารักน่ารัก กลับ <laughs> ย้อนกลับขึ้นไปเลยก็
นะครับ เพลงรัก
ก็พอ
ก็พอเป็นยังไงบ้างเพลงนี้
ค่ะก็เป็นเพลงที่พูดถึงตัวละครลอฟเนาะที่แบบรักก็พอจริงๆไม่ต้องอะไรแล้วชีวิตนี้แค่รักคนคนหนึ่งก็พอเหมือนเนื้อเพลงเลยก็คือไม่ต้องรู้หรอกว่าความรักของคนอื่นเขาเป็นแบบไหนอะแต่สำหรับตัวลอฟคือแค่รักพี่เพียวเขาพอแล้ว
อืม นี
อ่
อืมจะ
ืม
นี่
รักไปเงี้ยก็พอแล้ว
นี่คือแบบว่าใช้วิธีการถ่ายทอดว่าแค่รักก็พอ
อื
ใช่ว่าแค่รักก็พอแล้วก็ด้วยตัวละครเราเขาจะเป็นคนน่ารักสดใสอะค่ะตัวเมโลดี้ตัว
ม
dynamic ของเพลงมันก็เลยมีความแบบฟังแล้วแบบเออเป็นเพลงแบบผ่อนคลายเพลง
สนุก
ขี้เล่น
สนุก
อืม
ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันมาอยู่ในฉากที่เป็นแบบลอฟเพียวมันก็จะยิ่งดูแบบเฮ้ยดูน่ารักดูแบบกุ๊กกิ๊กมุก
อืม
อืมอืม
มิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนใช่ตอนดูก็เลยรู้ว่าเออน่ารักดีเนาะพอเพลงมันเข้ามามันแบบเข้าดีอะไร
ข้างรัก
อื
เงี้ยค่ะใช่
มอันนี้คือในความคิดของเจ้าของเพลงเรามาฟัง mentor กันหน่อยครับ mentor
ใช่ครับ mentor ทั้งสองค่ะว่าไงคะ
mentor ว่าไงครับ mentor
ต้องบอกว่าเนเป็นคนชอบเนื้อเสียงเชลลี่อยู่แล้วแล้วพอได้ฟังน้องร้องแบบวันนั้นไปดูน้องอัดด้วยอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกว่าแบบน้องน่ารัก
อืม
พูดถึงลอฟ
อันนี้เพลงหรือว่าเอ่อเจ้าของเพลงหรือว่าตัวเพลงที่มันน่ารัก
พยายามจะให้เป็นน้องลอฟแล้วกันค่ะชมน้องลอฟวันนี้เราจะชมน้องลอฟ
อ๋อ
อ่าโอเคโอเค
กันนะ
โอเคสวมเป็น
โอเค
น้องน้องเป็นความน่ารักแล้วก็ถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาได้แบบ
น้องล้อกัน
perfect มาก เพราะว่ามันเป็นความ character ของเขาแล้วก็
อืม
อืม
มันยิ่งชัดขึ้นพอมันอยู่ในเพลง แล้วเพลงมาอยู่ในซีรีส์มันยิ่ง
อืม อืม
ยิ่งทวีคูณความน่ารักของน้องลอฟ ความขี้เล่นความแบบ
อืม
อืม
หยอดนู่นหยอดนี่แล้วก็แบบความคลั่งรักของ
นี่อ่า
อืม
เขามันทำให้เขาดูน่ารัก
ใช่
อ
มากๆเลย
อืมื
ม
ของหนูก็หนูอยู่มาตั้งแต่ตอนที่เขาได้ได้ demo มาเนาะตอนแรกเขาก็กังวลว่าแบบมันจะติดหูไหมแต่สิ่งที่หนูพูดกับเขาตั้งแต่วันแรกเลยก็คือถ้ามันเป็นเสียงเธออะยังไงมันมันเพราะแน่นอนอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วมันก็เพราะจริงๆแล้วก็เพราะมากด้วยอะไรเงี้ยเอานี่ไม่ได้อวยนะแต่ว่าหมายถึงว่าฟังฟังฟังแล้วก็ชอบจริงๆเพราะว่าพอพอเพลงมันออกอ่ะก็พนาก็เปิดวนบ่อยแล้วบอกเขาว่าเออเดี๋ยวฉันฟังรักก็พอดีกว่าเดี๋ยวฉันฟังนี้ดีกว่าเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราชอบแล้วเพลงมันทำงานด้วยตัวของเขาเองจริงๆว่าแบบโอ้โหเสียงเขาเพราะมากอะไรเงี้ยค่ะก็เลยชอบชอบเพลง
อืม อืมอืม
ยอด
นี้มาก
นี่คืออวยกันเป็นพิเศษบางทีเวลาเออสงสัยก่อนที่จะเข้าเพลงสุดท้ายของพันดาวนะคือห้องเนี้ยเขาปิดแอร์เวลาถ่ายทำเพื่อจะได้ไม่มีเสียงแอร์หนูพัดตัวพันกันนี่คือหนูหนาวเหรอหยอกหยอกหยอกแซวนิดเดียวแหมอ้าวศิลปินคนล่าสุดนักร้องคนล่าสุดที่แบบว่าเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เลย
ขอบคุณค่ะ เอออ่า เออ
เมื่อเช้า
อืม เมื่อเช้าเกิดขึ้นเมื่อเช้า
เดบิวต์
ใช่ไหม
นี้เลย
เมื่อเช้าอ่ะ
และเดบิวต์เมื่อเช้าเลยกับน้องพันดาวกับเพลงเป็น
เจ็บทุกทาง
เจมเออเจ็บทุกทาง
อ๋อจิม
เป็นอะไรเป็นอะไรถึงเจ็บทุกทาง
อ่
อ่
เอ
า
าเพราะว่า
อ
เราอยู่ในช่วงที่สับสน เนื้อเพลงเพลงมันเล่าเกี่ยวกับความสับสนของความสัมพันธ์แล้วกัน
อืม
อืม
ความสัมพันธ์ที่มีอยู่สามคน แล้วเราเป็นคนตรงกลางที่เราต้องเลือก
แม่
เราไม่รู้จะเลือกยังไง เพราะว่าเลือกทางไหนอะมันก็เจ็บทุกทางไงคะ
อืมหันซ้ายก็ดีหันขวาก็ดี
เออ
อืม
เออทางนี้ก็ดีอีกทางก็โดนอะไรอย่างเงี้ย
อีโอ้โห
เราก็แบบ
เออ
โดนอะไรนะคะพี่ขออีกที
ใช่ โดนใจ
อ๋
โดนใจโดนใจ
โดนใจ
อแล้วไปแล้วไป
ทีนี้เราก็เลยมันยากไงคะ มันก็จะถ่ายทอดว่าแบบเออมันยากแค่ไหนที่เราต้องอยู่ในความสัมพันธ์นี้
อืม
เราก็
ครับ
อืม
คิดมากนะ ไม่ใช่ไม่คิดมาก
อืม
เออมันสับสนนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เล่าเล่าเกี่ยวกับตัวละครของเพียวเนี่ยแหละ
ก็เลยกลายเป็นว่าเจ็บทุกทางเลย เลือก
อืม
อืม
ซ้ายเจ็บขวาเลือกขวาเจ็บซ้าย
อืม
อืมแล้วเมื่อเช้านี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ปล่อยไป feedback แบบว่าคนคอมเมนต์แบบ
ด
ดีค่ะ
ีคนเซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกันค่ะ
คนชอบ
ได้ไหม
คนรอเพลงนี้เยอะนะคะใช่
จริงเหรอ
ใช่
ใช่
โอ้ยเราเลยวางแผนปล่อยเป็นเพลงสุดท้ายเพราะว่าเป็นเพลง
มันมันตรงกับเนื้อเรื่อง
ที่ทุกคนรอ
มันตรงกับเนื้อเนื้อ
ด้วยแหละ
อืม
เรื่องพอดี
ใช่
เป็น finale
ใช่
เหรอเออทั้งสองเพลงอะพี่ได้ฟังแล้วแต่เพลงเราเรายังไม่ได้ฟัง
เนื้อ
ยังอะ
เลยใช่
นี่
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงแบบว่าถามอะไรหมดแล้วเนี่ยช่วงสุดท้ายเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าขอให้แบบว่าทุกคนร้องให้กับชาวเมโลฟังสักแบบว่าคนละนิดคนละหน่อยคนละเพลงได้ไหมครับศิลปิน
อ่า
ได้เลยค่
ได้ครับ
ได้ไหมครับโอ้ยอยาก
ะ
ครับ
ฟังจังเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวแบบว่า ก่อนที่จะไปร้องสดกันนะทุกคนนะขอกลับมาที่ ซีรีส์ของเราก่อน
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมีเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญเพราะว่า อี พี ที่แปด
อ๋อ
เราจะแบบว่าสร้างความยิ่งใหญ่ปรากฏการณ์ด้วยการขนคนกว่า
อืม
แปดล้านเจ็ดหมื่นสี่แสน
เดี๋ยวพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆเราลองใจเย็นกันดูนิด
นะ คนมหาศาลแน่นอนที่จะไปดู
อ่าค่ะ
อี พี สุดท้ายด้วยกัน
ใช
ใช
โห่เป็นยังไงรายละเอียดเล่าให้พี่ฟังหน่อย
่
ค่ะเราก็จะมีงาน last อี พี เนอะเป็นชื่องานว่า
อืม
The Final Rise ค่ะ
ค่ะ ก็จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ ตรงกับวันเสาร์ค่ะ
ที่สยามภาวลัยนะคะ สยามพารากอนค่ะ
สามารถซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุก
อืม
เมเจอร์
สาขาหรือ เว็บไซต์ ไทยทิเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ค่ะ
ใช
ใช
เยี่ยมเลย ซึ่งติ
่
่
ดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนี่ก็เข้าไปช่องทางของซีรีส์พิมพ์ว่ายังไงบ้างนะช่องทางติดต่อเดี๋ยวเขาจะไป
เอ่อ Motion My Entertainment Channel ค่ะในทุกแพลตฟอร์มเลยอะค่ะ ใช่ก็สามารถ search เข้าไปได้เลย
อืม
อืม
ใช่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาดูเนาะ last อี
ใช
พี ไปกับ่เรา เพราะว่าขนาดแค่ อี พี หก อ่ะ มันมาขนาดนี้แหละ เจ็ด จะขนาดไหนแล้ว
ใช่
ใช่
แปด เนี่ยจะขนาดไหน
มีโชว์พิเศษด้วย
ใช่ มีโชว์พิเศษด้วย มี special guest
อ่
ใช
ด้วย ใช่ค่ะ
่
า
ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกไปด้วยกัน
สุดยอดเป็นขายเก่งที่พี่ไม่ต้องพูดอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อีกนิดนึงแล้วกันไหนๆที่จะเชิญชวนทุกคนไปดูเลย เราช่วยแบบว่า recap เนื้อเรื่องให้ฟังหน่อยว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยใน อี พี สุดท้ายเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนต้องมาดูต้องซื้อบัตรตอนนี้เลย อืม
ได้ดูก่อนใคร
อืมได้ดูก่อนใครอ่าจริงได้ดูก่อนใคร
หนึ่งได้ดูก่อนใคร
ใช่ แล้วก็หู อีพีสุดท้าย
สองได้ดูพร้อมพวกเรา
ใช
อ่าได้ดูพร้อมพ่วกเรา
อืมเพราะพวกเราก็คือหมายถึงว่าเรานั่งอยู่ข้างบน จออยู่ข้างหน้าโอ้คนดูลำบากนะดูอย่างนี้อย่างนี้
ไม่เพราะเราก็นั่งอยู่อ่าเห็นกันอยู่
นั่งใกล้ๆ
เห็นกัน
แล้วมันมี
กัน
อยู่
benefit อีกหลาย
อ๋อ
ๆ อย่างสามารถติดตามได้ทางช่องทางของ Motion Man Entertainment ได้เลย
นี
แต่จา
่
ค่ะ
กใจเลยนะ ไปทำ reaction กันมาแล้ว หนูรู้สึกว่า อี พี แปด คือแบบสนุกมาก
นี่แหละที่อยากรู้
ใช่
อืม
ว่ามันสนุกคุ้มค่าแน่นอนที่ได้ไปดูถูกไหม
โอ้คุ้มค่าแน่นอน
สนุกมากสนุกมาก
เป็นอี พีที่ เหวี่ยงขึ้นสุดลงสุดหมดเลย
จริง
อืม
อืม
คือเราเห็น reaction กันเองแล้วอะตอนเนี้ยอยากเห็น reaction ทุกคนที่ได้นั่งดูกับเราวันที่ยี่สิบ
อืม ใช่ใช่
ใช่
เจ็ดจริงๆ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วจากประสบการณ์นะ เวลาที่ไปดูอะไรพวกนี้ด้วยกันอ่ะ มันสนุกมากว่าจะได้กรี๊ดด้วยกันได้
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อืม
เสียใจด้วยกันได้เศร้าด้วยกันได้มีความสุขด้วยกันมันบรรยากาศดีมากเพราะงั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะฝากอีกครั้งครับ ถ้าจะซื้อบัตรซื้อได้ที่ไหนอย่างไร
ซื้อได้ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาหรือเว็บไซต์ Thai Ticket Major ค่ะ
นี่ติดตามรายละเอียดก็ทักไปที่แฟนเพจนะครับ ได้เลยเนาะเดี๋ยวมีแอดมินเนี่ยคอยตอบให้
ใช่ค่ะ
โอเค นี่คือเรียบร้อยนะครับ ตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่า อี พี ที่ แปด เนี่ยน่าจะเป็น อี พี ที่สนุกสนานแล้วก็อยู่ในความทรงจำของทุกคนแน่นอน มากลับเข้ามาถึงเรื่องเพลงของเราที่เราติดค้างกันไว้ นั่นก็คือการที่ทำให้ศิลปินหน้าใหม่ทั้ง สาม ท่านเนี่ย เดี๋ยวโชว์ร้องกันสักนิดนึงใครก่อนดีใครก่อนดี
นะ
เรียงเลยค่ะ
ผมอีกแล้ว
เอาเราปล่อยก่อนไง
อ่าได้
เอาเนโกะครับกับเพลงเพลงนี้ร้องให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
ได้แค่คิดถึงนะคะ ขอเป็นตอนที่มันโผล่มาครั้งแรกเลยแล้วกันก็คือท่อนแรกเลย
อืม
ภาพในวันนั้นที่เคยมีเรา ความสุขที่ฉันยังจำได้ดี แม้ในวันนี้ไม่เป็นอย่างนั้น
นะ
นี่เมื่อกี้ใครเปิดเทปหรือเปล่าคะเนี่ย
นี
เฮ้ยเราก็เกินไป
่
เราร้องคนแรกอะกดดันคนต่อไปนะเนี่ย
เออกดดันหนูเลยเนี่ย
อาเชลลี่เมื่อกี้พี่ฟังแบบว่าของเราในเพลงเนี่ยเพราะมากเพราะงั้นไม่ต้องกังวลเลย โชว์ให้แฟนๆได้ดูตอนนี้แฟนๆเตรียม record เลยครับ
เรากล้ากดดันเหรอ
record ไปเลยไป้าย
จะรักเธอไปอย่างนี้ไม่ว่าเกิดอะไรฉันจะอยู่ตรงนี้และไม่เปลี่ยนแปลงไปต่อให้วันหนึ่งต้องจากกันแสนไกลก็ไม่เป็นไร
สุดยอดมากครับ คนสุดท้ายครับเขาเรียกว่านักร้องเมื่อเช้า
หนักร้องเพิ่งเพิ่งเดบิวต์
เพิ่งเดบิวต์น้องใหม่ค่ะน้องใหม่
เออน้องใหม่น้องใหม่นะครับ เจ็บทุกทาง
ไป
มันเจ็บทุกทุกทางทั้งเขาทั้งเธอและฉันเจ็บทุกอย่างไม่ว่าจะเลือกทางไหนต้องอยู่ตรงกลางพื้นที่หัวใจ ให้เลือกใครก็แค่เท่าเดิม
นี่แหละนี่แหละ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่หลอกกันหรือเปล่าที่บอกว่าแบบว่าไม่เคยมีผลงานเพลงอะไรมาก่อน นี่ถ้าไม่ใช่มาโปรโมทซีรีส์นึกว่ามาโปรโมทซีรีส์มาโปรโมทเพลงนะเนี่ย
อุ้ย
เพราะมากแม่ครับ แล้วก็แน่นอนทุกท่านครับ ทางเมโลของเราเนี่ยมีเพลงของน้องๆทุกคนอยู่แล้วใครที่อยากฟังเพลงอะไรก็สามารถขอกันเข้ามาได้นะครับ ในเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลง
ได้แค่คิดถึง
ได้แค่คิดถึงรักก็พอแล้วก็เจ็บทุกทางขอโทษ
ค่ะ น่
ครับ
ขอโทษอย่าน้อยใจนะ
า ไม่น้อยใจเสมอ
พี่สายตาสั้นเออ
โอเค
เออ
ความจำก็สั้นเหมือนปลาทอง
ได้
แต่พี่จำซีรีส์ของเราได้ทุกตอนเลยนะ
เอ้
ใช่แบบ
อืม
ย
ว่าอยู่ในหน้าฟีดตลอดเลยกดไปปุ๊บดูกดไปปุ๊บดู
เออ เออ
ล่าสุดเนี่ยที่ไปนี่มาใช่ไหมสวนสนุก
อืม
อ่ะ
ไม่มีสวนสนุกในเรื่องพี่ใจเย็น
อ๋ออันนี้เล่นมุก
เออเล่นมุก
ๆอาจจะมุกอาจจะมุกนิดหน่อย
เล่นมุกเล่นมุกก็ roller coaster ไงอะไรเงี้ยโอ้ยเดาเดาพลาด
อ๋อ อ๋อ roller coaster อ่าโอเค
พี่คิมอาจจะหมายถึงซีนที่ไปดูรูป roller coaster ไง
อ่า
อ่านี่
ถูกสิ่งนั้นแหละปะโถเอ้ย
เออเออ
ผมน้องพี่อยู่แล้ว
ดีมากทิ้งไปเรื่องไร้สาระของพี่แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่น่าภาคภูมิใจของประเทศไทยมากๆผมว่าเดี๋ยวเราเนี่ยซีรีส์ของเราเนี่ยได้รับเลือกไปฉายที่ประเทศ
สเปนใช่ค่ะ
สเปนด้วยนะครับเป็นงานภาพยนตร์เนาะเทศกาลภาพยนตร์ที่สเปนด้วยเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
โหจริงๆตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นเกียรติอืมพวกเรารู้สึก
เป็น อืมเป็นเกียรติและเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเรามาก
ที่ดีมากๆใช่
ยอดนะการที่จะ
อืม
ดีใจมาก
ได้มีซีรีส์ไทยเนาะ
ใช
ได้ไปแบบ
ได้ไปฉาย
่
ใช่ค่ะ
ที่นั่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยแล้วก็ของพวกเราแน่นอนแหละ
ใช่ ใช่
สุดยอดมากๆเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยเรื่องนี้ขนาดสเปนเนี่ยเอาไปคนไทยก็ต้องดูนะ
ค่ะ
ๆอ่
ทุกคน
ใช่ อย่าลืมนะครับ
า
ชาวไทยเรานะครับไม่ต้องห่วงครับคอมเมนต์ข้างล่างเนี่ยอาจจะมีชาวต่างชาติเยอะนะครับเรานะครับไทยแท้เราไปคอมเมนต์สู้เลยนะครับไปคอมเมนต์สู้พี่พี่ต่างชาติกันนะอย่าแพ้เพราะว่าซีรีส์ของเราเห็นไหมไปเติบโตไกลถึงประเทศสเปนด้วยยอดเยี่ยมมากๆเลยวันนี้เนี่ยขอบพระคุณน้องๆทุกคนมากเลยอยากจะให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่แรกรวมถึงการขายบัตรอีกสักครั้งหนึ่งรวมถึงเพลงของแต่ละคนด้วยครับน้องๆ
<laughs> ครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะกับ Roller Coaster The Series รักขบวนนี้หัวใจเกือบวายค่ะ
ก็เหลือ อี พี เจ็ดกับ อี พี แปดนะคะดูได้ทุกวันพุธนะคะสี่ทุ่มครึ่งทางช่องสามค่ะ
แล้วก็สามารถชม Uncut Version นะคะ ผ่านทางช่องทาง Motion Minds Entertainment Channel ใน YouTube ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้เรากำลังจะมี Roller Coaster The Final Ride นะคะที่ไหนคะ
ที่สยามภาวลัยค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ
ค่ะ สามารถซื้อบัตรกันได้แล้วนะคะที่ Thai Ticket Major นะคะ .com หรือว่า Thai Ticket Major ทุกสาขาค่ะ
อ่ะ
อยากให้ทุกคนมาร่วมดู Final Ride ไปกับเราทุกคนเลย
ค่ะก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยนะคะ
ได้แค่คิดถึง
เจ็บทุกทางค่ะ
แล้วก็พอค่ะ สตรีมมิ่งได้ทุกแพลตฟอร์ม
เยี่ยมยอดมากๆเลยครับนี่คือทั้งสามสาวครับสุดท้ายเนี่ยรายการของพี่เนี่ยก็จะมีสิ่งที่ทำให้แขกรับเชิญเนี่ยต้องทำกันทุกๆครั้งเพราะว่าเราจะเปิดเพลงของแขกซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ขออนุญาตเลือกเพลงของน้องใหม่ล่าสุดแล้วกันนะน้องพันดาวนะ
ได้เลย
เพิ่งเดบิวต์
กับเพลงที่เจ็บทุกทาง
เจ็บทุกทาง
เจ็บทุกทาง
ซึ่งวิธีการเข้าเพลงของดีเจเนี่ยเขาก็จะแบบว่าแบบ เกริ่นนำสำหรับคนที่รู้สึกเววาในใจ แล้วก็รู้สึกว่า move on ไปไหนไม่ได้
อ่า
มาฟังเพลงนี้กันครับอะไรแบบนี้เราต้องเข้าใกล้ๆไมค์เราต้องเข้าใกล้ๆไมค์นิดนึง
มาฮะ นี่เลยครับ
อ่า
นี่
แล้วก็แบบส่งเข้าเพลงนะส่งเข้าเพลง
คนเดียวเหรอ
เอาเลย
เอาก่อนที่จะจากกันไปนะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องๆมากเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเพลงนี้กันเลยนะครับ เพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Roller Coaster the Series ครับกับเพลงเพลงนี้ครับ เจ็บทุกทาง
สำหรับคนที่อยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้านะคะไม่รู้จะเลือกทางไหนดีลองมาฟังเพลงเจ็บทุกทางดูค่ะ
นี่